สวัสดีค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ เอฟ ซี ของต้นหลิวสตอรี่ ตอนนี้ก็ มารับชมนะคะ ข้าว ในทุ่งนาแบบเหลืองสวยมากเลยนะคะ จากที่เรารับชม แบบบรรยากาศข้าวกำลังขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มา ดูข้าวว่าสุกแล้วสวยขนาดไหน ไปเลยค่ะ อันนี้ข้าวสุกแบบเหลืองสวยมากนะคะ มารับชมมากินข้าวหอมๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่เย็นแล้วนะคะพี่จ๋าต้นหลิวผ่านมาพอดีนะคะ ก็เลยเห็นข้าวในทุ่งนาแบบ สวยก็เลยอยากจะถ่ายนั่นเองนะคะ รับชมนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆข้าวสุก เหลืองทองแบบนี้นะคะอู้ชมหน่อยชมหน่อย ชมหน่อย อืม เม็ดเล็กๆน้อยๆข้าวอะไรเนาะ สวยนะคะ เต็มทุ่งนาเลยนะคะ มีบ้านคนด้วย อยู่แถวหมู่บ้านนะคะ ไม่ไกลเลย เหลืองสวยมากเลย ชอบบรรยากาศแบบ ข้าวเหลืองๆสวยๆ อืม หอมกินข้าว ก็มีป่าต้นชมพู่ นี่คือต้นชมพู่เพชร ชมพู่เพชรนะคะ ชมพู่เพชรนี่คือราคาแพงมากเลย โลที่ร้อยห้าสิบขึ้นไป ร้อยห้าสิบร้อยยี่นะคะชมพู่เพชร เพชรบุรี ผลไม้ของเพชรบุรีคือชมพู่นี่คือแพงแพงมาก อย่างทุเรียนกับทุเรียนขึ้นป่าละอูนี่ก็คือแพงมากด้วย ของจังหวัดเพชรนะคะ แพงมากๆเลย ทุเรียนป่าละอูนะคะ นี่ก็ชมพู่เพชรก็เหมือนกันนะคะ ราคาสูง อากาศตอนเย็นๆนะคะพี่จ๋า ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วด้วยนะคะ จะมืดแล้วนะคะต้นหลิวมาถ่ายทำคลิปนะคะ ผ่านมาพอดีนะคะ ก็เลยแวะลงมารับชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ อุ้ยข้าวข้าวข้าวคอยสะออนดิสะออนข้าว สะออนข้าว เหลื่อมอาราม เหลื่อมอารามงามแต่งามว่า เม็ดเล็กๆน้อยๆข้าวอะไรเนาะ เม็ดน้อยน้อย อ้าที่งาม สะออนข้าว ข้าวสุกข้าวสวย เต็มทุ่งนาเหลืองนี่พอเกี่ยวแล้วเนี่ย ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยเธอนอนปูเสื่อเลย นอนปูเสื่อนะคะเพราะเผื่อจมน้ำเน่าด้วย เดินรับชมเลย ชอบเหลือเกินทุ่งนาแบบนี้ สะออนข้าว บรรยากาศตอนเย็นๆใกล้จะมืดแล้วเด้อพี่น้อง ใกล้จะมืดแล้วค่ะ ต้นหลิวก็ยังมาเดินทุ่งนาอยู่เลยตอนเนี้ย เดินรับชมทุ่งนาบรรยากาศเย็นๆให้พี่ๆได้รับชมด้วยนะคะ พี่ เอฟ ซี ก็ต้องเดินตามต้นหลิวนะคะ ตายคันนานะคะ ดูรวงข้าวสวยๆสุกๆแบบนี้ มีรังนกด้วย มีรังนก รังนกอะไรไม่รู้เต็มเลย ดูบรรยากาศจริงๆอ่ะเออ นี่รังนกนะคะพี่จ๋า รังนกห้อยเต็มเลยนะคะ ห้อยเต็มป่าแล้วห้อยเต็มต้นไม้ รังนกอะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูก ลมพัดดังสวดสวดว่าซั่น พอเกี่ยวแล้วพอเกี่ยวแล้วว่าซั่นนะ โอ้ย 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 กล้องคอย ตกคันนา พี่น้อง คอยตกคันนาจ้ะ ตกคันนาขาจะหักไหมน้อ โอ้ ตกคันนาตกหลุม ไม่ได้มองคันนาเลย มองแต่ ต้นข้าว ไปแล้วกลับแล้วมืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้วกลับกันดีกว่า ก็ประมาณนี้นะคะพี่จ๋าฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเนาะ ดูคลิปสั้นคลิปยาวให้ต้นหลิวสตอรี่ได้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ทุกคลิปนะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะเนาะมารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ คลิปให้ต้นหลิวสตอรี่นะคะ ก็ เจอกัน คลิปถัดๆไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ ตอนเย็นๆนะคะพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้นหลิวก็ได้แวะมาทาง ถนนแถวนี้นะคะ ก็เจอต้นข้าวแบบสุกเหลืองอร่ามนะคะ ก็ ทนไม่ไหวนะคะ ก็อยากจะมาถ่ายคลิปรับชมนั่นเองนะคะเนาะ บรรยากาศมืดๆเย็นๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบ บรรยากาศที่แบบ ยังไม่มืดนะคะพี่จ๋ามืดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมืดแล้วนะคะ มืดแล้วเด้อนะคะเนาะไปกลับบ้านกันแล้วไปค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ทุ่งนา ทุ่งนาทุ่งข้าวเหลืองสีทองแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า